แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตโครงการเราชนะ เช็คสิทธิ์เงินเยียวยางวดสุดท้ายโอนแล้ววันนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดของข่าวนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เราชนะเช็คสิทธิ์เงินเยียวยางวดสุดท้ายกลุ่ม สอง และกลุ่ม สาม โอนเข้าเป๋าตังวันนี้ พร้อมขั้นตอนเช็คสิทธิ์และไขข้อข้องใจแต่ละกลุ่มดำเนินโครงการคืบหน้าถึงไหนแล้วนะคะ จากมาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือที่รู้จักในชื่อโครงการเราชนะ ลงทะเบียนรับเงิน เจ็ดพัน บาทผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ซึ่งมาตรการได้เริ่มทำการยืนยันตัวตนจ่ายเงินและทบทวนสิทธิ์เรื่อยมาจนถึงตอนนี้นะคะ คืบหน้าล่าสุดในวันนี้ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ จะมีการจ่ายเงิน หนึ่งพัน บาทงวดที่ หก ซึ่งถือเป็นงวดสุดท้ายสำหรับผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์กลุ่มที่ สอง และ สาม โดยผู้รับสิทธิ์กลุ่มดังกล่าวสามารถเช็คสิทธิ์เราชนะหรือตรวจสอบสถานะเงินเข้าได้ดังนี้นะคะ เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังเลือกเมนู G Wallet กดเลือกเมนูโครงการเราชนะ แอปจะแสดงจำนวนเงินที่สามารถใช้ได้ หรือยอดเงินคงเหลือในโครงการพร้อมกดปุ่มสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์นะคะ มาดูวิธียืนยันสิทธิ์เราชนะเช็คสิทธิ์เงินเยียวยานะคะ เริ่มจากเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังขึ้นมาพร้อมใส่รหัสพินหกหลักนะคะ กดเลือกไปที่ G Wallet จะเห็นแถบเมนูเราชนะ และให้กดไปที่คำว่าใช้สิทธิ์ที่ปรากฏอยู่ปุ่มสีน้ำเงิน ถัดมาเป็นรายละเอียดข้อตกลงและเงื่อนไขให้กด ให้กดคลิกในช่องสี่เหลี่ยมเลขข้อความยอมรับเงื่อนไขการให้บริการ จากนั้นให้ระบุจังหวัดที่ท่านพักอาศัยในปัจจุบันนะคะ กดยืนยันจังหวัดที่ท่านพักอาศัยในปัจจุบัน ระบบจะประมวลผลก็จะมาที่หน้าการใช้สิทธิ์เราชนะจะเห็นยอดเงินอยู่ใน G Wallet เรียบร้อย ทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เราชนะเช็คสิทธิ์เงินเยียวยาในงวดนี้นั้นสามารถเริ่มใช้เงินเยียวยาได้ตั้งแต่ หกนาฬิกาเป็นต้นไป ไม่จำกัดจำนวนเงินที่ใช้ในแต่ละวัน และสามารถใช้เงินทั้งหมดได้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ โดยจะสามารถใช้จ่ายได้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งและโครงการเราชนะทั้งหมด มาดูความคืบหน้าล่าสุดของการดำเนินมาตรการเราชนะเช็คสิทธิ์เงินเยียวยานะคะ ล่าสุดนางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าคืบหน้าโครงการเราชนะณวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ ประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดเจ็ด ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจำนวน ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท กลุ่มประชาชนที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตังในโครงการเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่ง และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้น และยืนยันการใช้สิทธิ์ร่วมโครงการเราชนะจำนวน สิบหกจุดเจ็ด ล้านคน มีการใช้จ่ายวงเงินเยียวยาสิทธิ์สะสมตั้งแต่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจำนวน แปดหมื่นห้าพันสิบสอง ล้านบาท ประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วจำนวน สองจุดศูนย์ ล้านคน มียอดใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสมตั้งแต่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาจำนวน เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท ทำให้มีผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะแล้วทั้งสิ้น สามสิบสองจุดสี่ ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท อัปเดตล่าสุด ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่